ไม่ไว้ทำแบบนี้ดูนะ แบบนี้
อ๋อมันมีเครื่องมือสองอันแหละ
จะ
อ๋อไว้สำหรับคัน อืม
ลาม
อ๋อ อ๋อก็คันมันนั่นแหละ
ใช่
จ้ะเก่งหมดดิ
พอคนดู
อ๋อมันมีตัวอย่างด้วยแหละ
เขาบอกว่า
บอกว่าทำปืนหรอก
อันนี้อันนั้นอันนี้ด้วย ให้ช่วยเราแบบนี้
อืมอ๋อก็มีแบบไปด้วยแหละ
ใช่เขามีกากระดาษไว้ด้วย
อืม
นี่ คุณแจมือนะไว้จะแบบนี้
อ๋อต้องจ่ายกับมือเดี๋ยวจะจ่ายมือจับมือใช่ไหม
ใช่
อืม
มือใช่ไหมไม่ใช่ใช่คุณแจมือที่
อ๋อไม่ใช่กุญแจมือเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือแล้ว